นี่นะครับมาล่องเรือคลองเขาแดง จอดรถที่วัดเขาแดง เข้ามาตามเส้นทางได้เลยนะครับ ค่าลงเรือลำละห้าร้อยบาท ต่อลำ เนี่ยครับใช้ระยะทาง หนึ่งจุดหก กิโล กรุณาชำระค่าเข้าแล้วก็ค่าเข้าอุทยานด้วยนะครับก็คือมีสองส่วนจ่ายค่าอุทยานด้วยแล้วก็จ่ายค่าเรือด้วยต่างหาก นี่ครับ เดี๋ยวเราน่าจะไปทางนี้นะ นะครับอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาสามร้อยยอดนะครับ ระวัง ลิง ลิงแย่งสิ่งของนะครับ ชำระเข้าทางนี้ได้เลยไหมครับต้องเสียค่า
ค่าธรรมเนียมเข้าอุทยานเสียหรือยังคะ
ยังครับ
ถ้ายังเดี๋ยวเชิญด้านนี้นะคะ
ครับ
ค่าธรรมเนียมต่อคนคนละสี่สิบบาทต่อคนก็แปดสิบบาทส่วนค่าบริการเรือลำละห้าร้อยบาท
เอาเอาไปใช้กับอุทยานสามร้อยยอดได้ไหมเอ้ยถ้ำสามพญานครได้ไหมครับ
ได้ทุกจุดของแหล่งท่องเที่ยวนะคะภายในหนึ่งวันนะคะ
อ่า ภายภายในหนึ่งวันนะครับสามารถใช้ได้ทุกที่นะครับ
เงินสดนะคะ
นะครับ
ค่าบัตรโทษนะคะค่าบัตรแปดสิบบาทเงินสดนะคะส่วนค่าเรือเดี๋ยวเราไปจ่ายที่บัตรหาร
เนี่ยนะครับ เราก็จะได้บัตร เข้าเข้าอุทยาน เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ นะครับ ชำระบัตร ค่าเข้าอุทยานเรียบร้อยแล้วนะครับก็มาจ่ายค่าเรือครับ ทางเรือเองนะครับถ้า ถ้ามากันหลายคนน่าจะแชร์กันได้นะผม ผมว่าเซฟได้เยอะเลย นี่มีรายชื่อเรือในสังกัด เขาแดงทัวร์นะครับนี่มีก็มี ก็มีใบอนุญาตเรียบร้อยนะครับ เราสามารถจ่าย คิว อาร์ Code กับพี่เจ้าหน้าที่เรือที่นี่ได้นะครับแล้วก็ ลำนี้ของเราอ่านั่งหน้าเลยครับ ครับ เรือ นี่ เรือลำใหญ่ครับนี่เรือลำใหญ่มากนั่งได้หกคนโดยประมาณนะผมดูแล้ว อ่ะเราก็จะ ถ่ายคลิปธรรมชาติ ในล่องเรือเขาแดงอย่างเงี้ยครับ มาตอนเช้าดีนะครับไม่ร้อนลมพัดเย็นสบาย ในเรือมีหลังคาให้เรา กันร้อนกันฝน นี่ ช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับขยะก็ถ้าเก็บไปทิ้งได้ก็เก็บไปทิ้งนะครับ
อ่าพี่เคยมาล่องคลองมาหรือยังครับ
อะไรนะครับ
ว่าพี่เคยมาล่องคลองมาหรือยัง
ครั้งแรกครับ
ยังเลยครับ ครั้งแรกครับอ่าเดี๋ยวผมจะแนะนำตรงที่เป็นไฮไลท์นะครับ
ครับ อ่าครับ นี่ เวลาเรานั่งเรือเนี่ยครับเรือจะอย่างนี้ ก็ นี่เขามางมหอยนะครับ อันนี้หอยอะไรครับเนี่ย
อ่าห้อยแมงภู่ครับ
หอยแมงภู่นะครับอันนี้เป็นหอยแมงภู่ อันนี้นกกระยางอยู่ในเขต อุทยานแห่งชาติเขาสามร้อยยอดนะครับ อืม อันนี้ นี่เขาแดง เป็นแหล่งทำมาหากินของชาวบ้านได้นะครับ ชาวบ้านก็จะมาจับสัตว์น้ำ หาของป่า เมื่อก่อนกิ่งโกงกางเราใช้เผาถ่านนะ อืม อันนี้เป็นเขาหินปูนนะครับสภาพอย่างนี้เขาเรียกเขาหินปูน
เขาต้องขูดไหม
มันต้องขูดครับต้องหาหมอฟันบ่อยๆนะแต่หมอที่ไหนก็ไม่รับขูดแล้วอย่างเงี้ย หินปูนเยอะเกินไป เฮ้ย เล่นได้ไงเขาหินปูน เนี่ยฮะ ก็จะมีเรือนักท่องเที่ยวมานั่งล่องแต่เช้าเหมือนเรา
อันนั้นเขากลับไปแล้วเนี่ยนะ
เออ มาแต่เช้าไม่ร้อนไง
แล้วก็เป็นอุทยาน
ฟ้าก็สวย ลมก็เย็น ธรรมชาติก็งาม เมืองไทยน่าเที่ยวครับ ไปที่ไหนช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ
อ่าพี่ครับจุดแรกนี่จะเป็นเขาจระเข้ครับ เขาจระเข้
เนี่ยครับ
ใช่ครับจะเป็นจระเข้กำลังปีนขึ้นเขาครับ
ใช่ครับจระเข้กำลังปีนขึ้นเขาครับอันนั้นหัวนะครับนั่นตัวเนี่ยครับเขาจระเข้
อ๋อ อ๋ออ๋อเขาจระเข้
พี่ชาละวันปีนขึ้นเขา แบบกินหญ้าด้วยนะจระเข้เนี่ย ลมเย็นดีจังเลยอ่ะ นั่งแล้วก็อยากจะหลับ ก็จะมีเรือนักท่องเที่ยวที่มาเช้ากว่าเราอีกนะ เรามาเช้าแล้วเนี่ยเขามาเช้ากว่าเราอีก อันนี้น่าจะเป็นน้ำกร่อยนะ <laughs> เพราะว่าอยู่ใกล้ทะเลมาก ป่าชายเลนน้ำกร่อย เออ น้ำกร่อยภาษาอังกฤษว่าอะไรแล้ววะ ดูฝูงนกบินสวยจังเลยอ่ะ นกบินมาเป็นฝูง
ครับ
นกมันบินมาเป็นฝูงนะ อันนี้อะไรเหลืองๆเนี่ย
อ่าตรงนี้เรียกว่าเขาหน้าลิงนะครับ
เขาหน้าลิง
เขาเรียกว่าลิงกำลังนั่งอยู่ตรงที่เป็นเป็นหลุมนะครับ
อ๋อนี่ ไงนี่ครับเขาหน้าลิง
นี่มันมีลิงนั่งยิ้มอยู่เลยฮะ
เออนั่นเนี่ยอ๋อ
มองข้างบนทำอะไรทางว่าง
ข้างล่างอะนะข้างล่างอะนะลิงนั่นน่ะเห็นไหมลิงนั่นน่ะนะข้างล่างอะ
อ๋อ ครับนั่งก็เหมือนมากเลย
เออแบบ มีตามีตาด้วย เห็นตาชัดเจนของของลิงไปนั่ง สงสัยลิงเป็นฟอสซิลอ่ะปีนอยู่นานมาก ที่นี่เขาเรียกว่ากุ้ยหลินเมืองไทยนะกุ้ยกุ้ยหลินประจวบคีรีขันธ์นะเออถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะเป็นกุ้ยหลิน ที่หนึ่ง บ้านเราก็จะมีที่อ่า เขาตกกุ้ยหลินแล้วก็ที่เนี่ยเขาแดงเนี่ยครับกุ้ยหลิน ละแวกนี้ก็มีการประกอบอาชีพทำนากุ้งเยอะอยู่ นี่ป่าโกงกาง อุดมสมบูรณ์อยู่ ข้างล่างก็มีสิ่งมีชีวิตมากมายเป็นแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำสัตว์วัยอ่อน อันนี้ก็ ลูกมัน อ๋อนี่ที่มาของ
แดง แต่มันจะย้อนแสงก็จะมองไม่ค่อยเห็น อ๋อ
ที่ชื่อ
ที่มาของชื่อหมู่บ้านนะครับ
เออหน้าผาแดง แดงจริงๆ
หมู่บ้านหมู่บ้านเขาแดง อ๋อ เรื่องตัวใหญ่มาก
มีปลานี่ครับ เห็นปลาตีนไหมอยู่บนหาดนั่นน่ะ นั่นน่ะ นะครับตัวใหญ่มากเลยครับ
เวลาน้ำลงจะขึ้นเยอะมากนะครับ
ที่นี่จะมีปลาตีนเยอะ ปลาตีนคนญี่ปุ่นอ่ะเขาไปทำปิ้งย่างนะผมดูอะไรสารคดีอ่ะ ดูน่ากินมากเลยอ่ะ แล้วก็ตกปลาตีนด้วยเขาตก เรือเดียวกันเนี่ย อันนี้ไฟอย่างเงี้ยไว้ไดหมึกนะเนี่ยเห็นไหมครับต้องไฟอย่างเงี้ยไว้เป็นเรือไดหมึก มีธนาคารปูม้าบ้านเขาแดง อันนี้นกกินปูนี่ นกยางกับนกกินปู โอ้ โหจับปลาได้เต็มลำเลย เห็นไหมครับเนี่ยน่ะปลาเต็มลำเลยอะ ปลาอะไรเนี่ย
ไม่แน่ใจ
ไม่รู้อวนอะไรใช่ไหม
จำไม่ได้
เออ ถึงท่าเรือเป็นที่เรียบร้อย เจ้าหน้าที่เขาก็มารับ ขอบคุณครับ ขึ้นมาจากขึ้นมาจากการล่องเรือก็มีของ พื้นบ้านนะครับมีปลา นี่ปลาอะไรครับเนี่ย
ปลาทูแขกค่ะ
ปลาทูแขกนะครับปลาอินทรีแดดเดียว
ค่ะหอยสามรส
หอยสามรส
ปลากุแลค่ะปลาจิ้งจ้าง
ปลา จ้างครับแล้วก็หมึกแห้ง เป็นของที่ระลึกสามารถซื้อได้ในกุ้งแห้งก็มีนะครับ อร่อยไม่เค็มมากนะตะเกียชิมดูแล้วนี่เขาสามารถให้ชิมได้ นะครับของฝากชาวบ้าน สามารถมาซื้อได้นะครับมีทั้งกุ้งแห้งกุ้งต้ม ครับ